สวัสดีค่ะ ต้นข่อยค่ะ ต้นข่อยด่างมีใครสนใจไหมคะ สนใจทักมานะคะนี่ค่ะ ด่างของแท้ค่ะคุณคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่แดดส่องนะ แต่ถ่ายทำตอนมีแดด แต่ว่าด่างของแท้นะคะคุณนี่ค่ะ นี่ ใบด่าง ของแท้อันนี้หญ้าคาไม่เกี่ยวนี่ ใบด่างค่ะคุณใบข่อย ข่อยของแท้ นี่ค่ะ เปรียบเทียบระหว่างไม่ด่าง อันนี้คือข่อยที่ไม่ด่าง อันนี้ข่อยไม่ด่าง คุณคะนี่คือข่อยที่ไม่ด่าง อันนี้ไม่ด่างใบจะเขียวค่ะ แต่อันนั้นน่ะใบด่างของแท้ค่ะคุณ ใครอยากได้สะสม ติดต่อได้เลยนะคะ คุณขานี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไง นี่ด่างของแท้ เปรียบเทียบได้เลยนี่เดี๋ยวให้ดู นี่คือไม่ด่าง นี่ไม่ด่าง นี่ไม่ด่าง นี่ข่อย ใบข่อยค่ะ ตอนเด็กๆเอามาสีฟันอยู่ ตอนเด็กๆไม่มีแปรงอ่ะ ใช้ใบข่อยสีฟัน แล้วมันก็สีเหงือกเราแทบพังเนี่ยค่ะคุณ ของแท้นะคะนี่ค่ะ ทักทายทักถามได้นะคะ อันนี้คือไม่ด่าง นี่คือไม่ด่าง นี่ค่ะ นี่ไม่ด่าง นี่ข่อยที่ไม่ด่างเปรียบเทียบ นี่ค่ะไม่ด่าง แตกใบอ่อนก็จริงแต่ไม่ด่าง แต่อันนั้นด่างชัดเจนค่ะ นี่ค่ะชัดเจน ชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะความด่างของเขา สวยค่ะ สวย อยากได้ทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ